สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรานะคะจะมาแสดงบทบาทสมมุติในการสอนเรื่องเพศศึกษาให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะนะคะหนึ่งนายสุรพงษ์พงษ์คำแก้วสองนางสาวมันธนาสมบัติหอมสามนางสาวอนุสรามาลาพันธ์สี่นางจิติมาทองนาค ห้านางดาวจรัสแสงปัญญาสิทธิ์หกนางสาวพัชรีพิมพาคำและเจ็ดนางสาวกนิกา คันทชุมค่ะ ค่ะการสอนเพศศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะกลุ่มของเราจะมานำเสนอบทบาทสมมุติ การสอนเพศศึกษาโดยเริ่มจากที่บ้านเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อะไรลูก เขาทำอะไรกันเขาทำแบบนี้
หนูหนูทำเหมือนเขาได้ไหมคะแม่
อะไรอ่ะ
เขาเดินมาเมื่อกี้สองคนแล้วก็เขาเขาทำอย่างนี้กันเขา
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ค่ะแล้วก็เขาหอมแก้มกันเองด้วยหนูทำเหมือนเขาได้ไหมคะหนูอยากทำเหมือนเขาจังเลยค่ะหนูทำได้ไหมคะ
หนูจะทำได้ลูกแต่ว่าหนูต้องทำเพื่อพ่อกับแม่และญาติของเราเท่านั้นแต่ถ้าเป็นคนอื่นต้องเป็นคนที่รักกันเข้าใจกันหมายถึงคนที่เป็นแฟนกันเท่านั้นถึงจะทำด้วยกันได้อย่างพ่อกับแม่ ก็คือคนที่รักกัน หนูทำได้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาหนูต้องรอให้หนูโตกว่านี้เราพร้อมกว่านี้
แล้วเพื่อนหนูล่ะคะ
อย่างเพื่อนสมมติว่าเป็นเพื่อนกันเราก็โอบกอดอย่างฐานะเพื่อนได้จับมือได้ รักเหมือนเพื่อนได้แต่ถ้าจะทำอย่างแฟนเราต้องรอให้เราโตกว่านี้มีความพร้อมกว่านี้เราถึงจะทำได้อย่างเขาเขาเป็นแฟนกันเขารักกันเขาถึงทำได้แต่เรายังยังตัวเล็กอยู่เราต้องรอให้เราโตกว่านี้แล้วเราค่อยทำนะคะ
ค่ะหนูรักแม่จังเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ทำได้
ค่ะการสอนเด็กปฐมวัยในในบ้านนะคะผู้ปกครองสามารถแนะนำเด็กได้ว่าสิ่งไหนที่ควรจะปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่สามารถปฏิบัติได้เด็กสามารถมีความรักแบบวัยผู้ใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อมีความพร้อมนะคะถ้าต่อไปเชิญรับชม การแสดงบทบาทสมมุติ การสอนเด็กปฐมวัยเรื่องเพศศึกษาในชั้นเรียนได้แล้วค่ะ
เหี่ยว
เหี่ยว เขาสิ ไม่เอาถามฉัน อันนี้นะคะเก็บสุรพงษ์ไหมค่ะยืนเยี่ยมใช่ไหมค่ะเขาก็เยี่ยมสีขนมไหมค่ะ
แล้วสุร พงษ์อยู่นี่
คือนั่งค่ะ
แล้วสุรพงษ์อยู่ไหน
อยู่อันข้างไหนค่ะเนี่ยแดงค่ะ
อ่ะสุรพงษ์สุรพงษ์มานี่หน่อยเร็วสุรพงษ์เร็วอยู่ไหนเนาะสุรพงษ์ ใส่ละ
แม่สุรพงษ์
เมื่อกี้สุรพงษ์ทำอะไรนะคะ
เยี่ยว
อ๋อยืนเยี่ยวยืนปัสสาวะก็เลยไปดูสุรพงษ์
ค่ะแต่เขาทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาไม่ทำแบบหนูแบบนี้แล้ว
อ๋อเพราะว่าสุรพงษ์เป็นผู้ชายเอาผู้ชายกับผู้หญิงจะไม่เหมือนกัน
เหรอคะ
ค่ะเห็นไหมเวลาเรามาโรงเรียนเด็กผู้ชายจะใส่กางเกงมาโรงเรียนแต่เด็กผู้หญิงจะใส่กระโปรงมาโรงเรียนร่างกายของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายก็ไม่เหมือนกัน อวัยวะก็ไม่เหมือนกัน สุรพงษ์เป็นผู้ชายสุรพงษ์ยืนสามารถยืนฉี่ได้แต่เราเป็นผู้หญิง เราต้องไปนั่งฉี่แล้วเราไปยืนฉี่อยู่ข้างนอกได้ไหมคะผู้หญิง ยืนฉี่ไม่ได้
ได้เหรอคะ
ไม่ได้ผู้หญิงต้องไปที่ห้องน้ำไปเยี่ยวในห้องน้ำนะคะผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่เหมือนกันดูดูรูปหน้าสิ
ไปไหนคะ
เราสวยไหมคะ ถ้าเราสวยผู้หญิงจะสวยแล้วผู้ชายจะเป็นยังไง
สวยค่ะ ทำไมผมไม่เหมือนกัน
ผมไม่เหมือนกันผู้หญิงจะผมสวยผมยาว
เอ้าทำไมหนูผมสั้น
ก็หนูตัดตัดผมสั้นแต่หนูสวยไหมคะผมเราจะนิ่มแต่ผมผู้ชายจะจะแข็งนิดนึงผู้ชายมีมีลักษณะที่แปลกไปก็คือหนึ่งผู้ชายจะมีอะไรนะ มีหนวดมีเครามีขนตรงนี้เขาเรียกว่าหนวดผู้หญิงมีไหมคะ ผู้หญิง
ไม่มี
ไม่มี ผู้ชายทาลิปสติกไหม
ไม่ค่ะ
ทาไม่ทาผู้หญิงทาไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ การสอนเด็กปฐมวัยในชั้นเรียนนะคะ ครูสามารถแนะนำให้เด็กรู้จักการแยกเพศหญิงเพศชาย รู้จักอวัยวะต่างๆของตัวเองนะคะ กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ